เธอแชร์โลมาให้หน่อย
Klappa takten alla var barn. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen. Smått och stort, det har vi alltid gjort. Så det är full fest, full fest hela dagen.
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ vlog ของเมรีค่ะ
Klappa takten alla var barn.
อ๋อ
เลิศ
เออดีดี
เลิศค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เริ่มแรกเอาอะไรดอก
ไปจ้ะ
อ๋อหนูนึกว่าพี่ให้หนูสอนนี้
แล้วเขาจะตรงไหนอ่ะ
ให้เข้าซอง
อ๋อก็เขาทำท่านี้ป่ะกูมีหลักฐานด้วยกูมีหลักฐาน
อย่าง
คอนเทนต์สัตว์อ่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้เขาทำท่าอย่างนี้จริงๆเว้ยถ่ายเห็นนางด้วยตอนทางทำมีหลักฐานเรามีหลักฐานค่ะ
แล้วคือเขาสองคนข้างหน้าดีใจกันใหญ่เลยนะ
แล้วประเด็นเลิศค่ะคุณพี่ เขาก็งงอีดอกอะไรวะอะไรเลิศ
ดีใจใหญ่เลยอีดอกให้จอดแบบนั้นโอ้ยเลิศค่ะคุณพี่
เลิศค่ะพี่ กูนึกว่า VIP สุด
จะเปิดคลิปแล้วนะ1 2 3สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดโอ้ยจังหวัดปะวะ เรามาอยู่ที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จ้านี่สมาชิกหน้าใหม่วะใช่ไหมพวกแกเป็นหน้าใหม่เอ้ยแกกับไอ้พลอยไม่ใหม่
ใช่ ไม่ใหม่
ถ้าจำกันได้หมิวกับน้องพลอยเนี่ยเอ้ยอย่าลืมเก็บกระเป๋ากล้องถ้าจำกันได้หมิวกับพลอยมันจะเคยมาในรายการทำมาเป็งนะตอน EP ที่เราทำบราวนี่กันแต่อันนี้สมาชิกใหม่ของเราค่ะน้องพิกุลของเรา
สวัสดีค่ะ
โอ้ว่าคลิปเนี้ยค่ะเพราะมันคนเดียวแหละไม่ต้องมีคอนเทนต์อะไรละ ยังค่ะต้องจองเหรอ4ค่ะ ขอบคุณค่ะเที่ยวหัวหิน1 คืน 2 วันที่แรกที่เรามาคือครัวอิสระเขาบอกอาหารอร่อยเฮ้ยหมิวในกล้องมึงสวยสัตว์
จริงอ๋อ
ห้องใช่
Smått och stort, det har vi alltid gjort. Så det magra och tjocka, vi ska ha det bra, ja. Klappa takten alla var barn. Full fest, full fest.
พลอยเป็นไร
อิ่มอิ่มเด็กมันอิ่มค่ะจ้า
ตดอ่ะ ตดละ
ถ้าเกิดพี่ถ่ายทำคอนเทนต์นะว่าวันนี้พวกมึงตดกันกี่ครั้ง
ได้นะ
พี่ว่าได้คลิปประมาณ30 นาที <laughs> ก็คือตั้งกล้องไว้อะเหมือนหนังผีที่มันตั้งกล้องกันไว้อะ
ที่ไว้แล้วเราก็เดินมาแล้วก็ปุ๊ด
พาโนละ
พาราโน
ชื่ออะไรนะ
พาราโนมา
พาโนมา
พาโนนาก็พาราโนมาแหละใช่ป่าวะพาราโนมา
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
และนี่คือเป็นพาราโนมาจับตดอะไม่จับผีอะ
พาราโนมอลป่าวะ
พาราโนมา ไม่ใช่
พาราโนมา
มวยใช่ปะ
พาโนรามานั่นน่ะโอ๊ย อาจจะเป็น
ตรงไปนะครับเลี้ยวขวาตรงไปเรื่อยๆพอถึงน้ำพุเลี้ยวซ้ายอยู่หน้าทะเลครับผม
สวยสวย
เดี๋ยวเราเจอน้ำพุหรือยัง
น้ำพุมีน้ำพุ
เราต้องเลี้ยวขวาก่อนไงคะ
ต้องไปขวา
เลี้ยวขวาก่อน
เขาบอกมีน้ำพุเหรอ
เจอน้ำพุแล้ว
อ๋อเห็นละ
เออตรงนี้ก็สวย
ไอ้อ๋อมันเป็นที่พักเหรอหรืออะไรอ๋อเป็นที่พัก โอ้ยความ เฮ้ยมึงแต่ที่พักเขาดูดีว่ะ
สวยอยู่เด้อ
เก่งอ่ะอยากได้ซีนเหรอ
ใช่
กี่โมงแล้วอะ
5 โมงเราไปถ่ายรูปบิกินี่ริมทะเลดีกว่า5 โมง
ถามเองแดดร้อนอยู่ด้วย
เออ นี่ไง
ไอ้ร้านนั้นคนไปตอนเย็นๆ จ้าขอสองแถว
คนสวยไม่ต้องขี่ม้าสวย
มาหนูถ่ายก่อนเลย
เลย จากที่ดู vlog นี้มาตลอดทั้ง vlog เนี่ยก็คงดูออกกันว่าทริปนี้เราไม่ทำอะไรกันเลยนอกจากถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูป
จริงค่ะ
แต่
แล้วก็ตุ้งรู้จักตุ้งเปล่า
ตุงรูปตุงรูปที่เราตั้งใจจะพามาวันนี้ก็คือ เราจะพาไปร้านเรา
ร้านนั่งชิลดีกว่า
เราจะพาไปดูร้านนั่งชิลที่ปังที่สุดในหัวหินนะจ๊ะร้านมะขวิดนั่นเอง
เด็กเสิร์ฟปังยังไง เดี๋ยวได้รู้กันอ่ะ
คนแรกไม่หล่อ โอ้ยไม่รู้จักหน้าตามึงกูส้นตีนหนึ่งวะตามหน่อยค่ะ
ปกติดื่มเหล้าดื่มเบียร์ครับ
นี่เก๊กด้วย
มันบอกว่าแรงแล้วกันวันจอง
แป๊บนึงเดี๋ยวไปกินขนมก่อน
This is seven
เอาอะไร โอ้ยฉันว่าไม่เลิศนะไม่อิ่มนะ แกะเราต้องแกะอะไรที่แบบว่าเป็นโปรตีน
จริงเหรอ
เอาปิงกูก่อนปิงกูก่อน โอ๊ย
พี่เขาไม่ได้คุย เขาไม่ได้คุยกับมึง
เอานึกว่าโทร ขอโทษค่ะ
ไม่ เลย อ๋อ ไม่เลิศ เอง
สรุปไม่อุ่น
ขอโทษค่ะ เชลเลิศ เชลนี่คือที่ไหนเนี่ย
อีเด็กเหี้ย เป็นเด็กเหี้ยต้องโดนอะไรวะ
เชลเลิศ
โดนด่าไงอี